Subscribe to my channel.
เขียน
チャンネル登録お願いね。
ยังไม่ออกจากบ้านเลยดิเฮีย มาออกซ้ายมาที่ชาย ชายยิงลูกนี้ มันไม่อาบน้ำจากบ้าน
ไอ้ชายนี่มันจบยังบวชเพื่อ ไอ้ไอ้
ถึงตามเต้าที่มะ มาออกขวาไป ตามต่อบอลไว้
อ่า
มา พี่ตั้มสองไปที่ตียิง มาแทงกลางให้พี่ตั้ม ตั้มหลอกมาหนึ่ง ตั้มยิงลูกนี้เรียบร้อย ตั้มพี่ตั้ม มีพี่ตั้มสองคนนะครับผมก็มีพี่ตั้มคนหนึ่ง ลูกนี้สวยงามนะครับผมท่าดีใจแปลกๆนะครับท่าดีใจดูเก่งๆนะครับ เซนลูกนี้ตั้งบอลไปแล้ว ยิงลูกนี้โอ้โหเกือบกำลังฮุกกำลังฮุก
โอ้ยใกล้เคียง เออ
ตอนนี้เอาเอาคัดไปก่อน นี
แยบแยบ่อ่ะดูดูไททันมาซามั้ง
หวานเจี๊ยบ เอ้ยไม่ดูไม่ดูเลย ใครชนะใครชนะ
ไอ้หนุ่มนั่นแหละพอชื่อพอ
อ๋อ
ยี่สิบเจ็ด
มาขวาไปตั้ม
โอ้โหครึ่งเก้าขาสั้นขาสั้น
ลูกนี้ ขาสั้นไปหน่อยขาสั้นไปนิดนึง
เล่นเองเล่นเองถ้าบอกเล่นเอง
มอนดึง ที่กัดกัดออกขวามา เซน เซนเซนเซนตรงนี้โดนบังไปแล้ว มาที่ตั้มสวยสมให้มะ
สวย
มาออกเข้ากลางไปพี่ตั้ม
ปิดไว้
เอามากัปตันชายยังไงเล้งระวังขา กัปตันชายกัปตันชายยังไง ไอ้ขวาคืนหลังไปที่ตี ตีกลับไปที่ไม้ทีนึง สวยทะลุช่องโอ้โหวิ่งไม่ วิ่งแล้วไม่สุดวิ่งไม่สุด
บอลนำมานิดนึงบอลนำมานิดนึง
นี่น็อตน็อตมาที่กัด มอน มอนล็อกเข้ากลางไปมอนล็อกไปหรอกมอนยังไงไปที่เกม เกมกับมอนอีกทีนึง มอนคึกคักคึกคักคึกคัก พยายามสกัดไม่ได้สกัดไม่ได้ยังยังไม่พ้นอยู่ตีตีสกัดได้ไปที่พี่ตามนะครับลูกนี้ ทะลุช่องตรงนี้สวยจากกัปตันชายโอ้โห ลูกนี้ยิงตามหนามเอ้ยยิงตามน้ำ ไปที่เซนเซนล็อกเข้ากลาง
ยังอยู่ยังอยู่
ตามยังสะกิดไม่ได้นิดนึง มาที่น็อต น็อตเข้ากลางมาที่กัดกัดสับ กัดกัดยังไงกัดโดนกัปตันชายแย่งไปตรงนี้กัปตันชายโดน สกัดไม่ได้ที่น็อต ส่งมาที่มะ มะ
เออลึกเลย
จ่ายเผื่อไปนิดนึงจ่ายเผื่อไปนิดนึง
สามสองเก้าสามสองชิวเลย
มาให้มาถึงไซที่ตั้มตามเลงแล้วเลงแล้วยังไงส่งให้พี่ตั้มอีกทีนึงพี่ตั้มล็อกทีนึงก่อน ยังไง ยังไงคืนพี่มะมะมะบอกไกลตัวไปนิดนึง มะบอกวิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันตรงนี้เหนื่อย ใช่ขึ้นหลังเอาไม่คืนด้วยหลอกเลยกัปตันอ่อนกลับมาแล้วครับผม
เพื่อนเพื่อนโทรตามไม่ติดเลย ขี้แตก
เพื่อนโทรตามไม่ติด เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวนึงเกมเป็นไรอ่ะ พลิกเหรอ เอ้ยไปเอาเอาน้ำแข็งน้ำแข็งนี่น้ำแข็งในกระติกมีนะ น้ำแข็งในกระติกมีนี่นี่ น้ำแข็งในกระติกมี อ้าวสองเลยเหรอ ใครนะยืมคนหนึ่งก่อนใช่ไหมขาดคนหนึ่งมั้ยเนี่ย ใครใครไหวลงมาคนหนึ่งก่อนไม่พี่ ไปสองเลย เปลี่ยนตัวไปแล้วครับสองคนตรงนี้ สองคนเอาเหี้ยคอพลิกแล้วคอพลิกแล้วครับคอพลิกไม่ว่ากล้องแม่งพลิกด้วย มายังไงมายกทำอย่างกับคนขาไม่เจ็บ นี่พี่ตั้ม ตั้มให้มา มาแทงลูกนี้สวยพี่ตั้มหลุดไปแล้วโอ้โหใครสกัดครับเนี่ยใครสกัดพี่ตั้มครับเนี่ย เหยียบบอลไปนี้นะครับเหยียบบอลไปหน่อยนึง เสร็จมาที่เซน มอนไปที่เต้ เปิดเข้าไปนี้สกัดไม่ได้ครับผม
Subscribe to my channel.
เอ้ยน้ำแข็งประคบไว้นะเออเออ เอ้ยน็อตเป็นไร เอ้ยน้ำแข็งประคบดิจะได้มันจะได้ไม่บวม มอนมาที่กัด ออกขวามาตรงนี้ไม่มีใครนะครับผม ตีไปที่มะ มาออกขวาไปที่ตั้ม ออกแทงทะลุขวามาขาตันชายถือกลางมาพี่ตั้ม พี่ตั้มทะลุช่องมาแล้วลูกนี้หลุดใครเห็นก็ว่าเข้าโอ้โห สวยครับลูกนี้ถือว่าสวย เอียวตัวเมื่อกี้เลยครับ ตามตามสูตรดรจุฑาเลยครับ เปิดเข้าไปลูกนี้เอ้าโอ้ยนึกว่าเป็ดข้างเดียวกันนะครับลูกนี้ ส่งให้เป็ดเฉยเลย ทำเปิดเข้ามา ลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ ตั้งคอรอหม่งเลยครับผม ออกซ้ายไปที่เต้ มอนเข้ากะมอนล็อกโดนมัดแย่งไม่ได้มาออกขวาพี่ตามมา มะมะ มะมะมะกระโดดกระโดดกระโดดกูเสียวกูเสียวมะกูเสียว เต้ครับ เต้เปิดข้ามมาที่มะ เปิดยังได้อยู่นี่ เปิดทะลุช่องไปแล้วเซนใช้ความเร็ว มาบังไว้ได้ตรงนี้เอาคอพลิกอีกแล้วไอ้เหี้ยคอพลิกอีกแล้วกล้องกูคอพลิกแล้ว จะบอลไว้ส่งมาไอ้มะนี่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  หมาบอกเผื่อไปหน่อยเผื่อไปหน่อย มอนนี้ยังทันตรงนี้ยังทัน มอนล็อกยังติดพี่ตั้มไป ตั้มคนเดียวไอ้ชายไม่ขึ้นอ่ะ โอ้ทำไมอ่อนนี่ได้แล้วเนี่ยนี่ เอออ่อนไอ้ชายไม่เข้าใจระบบพี่ตั้มเดี๋ยวถ่ายกับตอนอ่อนแป๊บนึง ไอ้กับตอนอ่อนอย่าวอร์มนานนะครับผม กล้องจับอยู่กล้องจับอยู่ อะไรนะ ใครเอ้า อะไรวะทีมนี้ อะไรกันวะเนี่ยพี่โต้ลงไปแทนคนนึงครับ อันนั้นเป็นอะไรอ่ะ อันนั้นอาการเป็นอะไรครับผม หมดแล้วโอเคพักก่อนเดี๋ยวก็ลงต่อได้พักก่อนพักก่อน
ไม่ไม่ได้เล่นนานเลย
ตรงตัดไม่ได้ เอ้ยตามโหจับบอลลั่นมากเลยครับผม บังไว้ใหญ่กว่าใหญ่กว่าครับแต่ยิ้มไว้สวยตรงนี้ พี่เซนเซนมาให้พี่โต้งพี่โต้งไปเข้ากลางไป ยังติดม้าอยู่ จะออกขวามาที่ชาย จ่ายจ่ายเผื่อไปหน่อยม้ามันวิ่งม้าวิ่งไม่ไหวม้าวิ่งไม่ไหว อ่าที่พี่โต้ง พี่โต้งเปิดมาทางซ้ายตรงนี้ที่เต้เอาตั้มต่ำไปได้โอ้โหนี่สวยจริง พี่ตั้มบังไว้ ตั้มล็อกหลบติด ติดพี่โต้งไปเป็ดได้บอลแล้วเป็ดแทงทะลุโอ้ยลูกนี้ ไกลไปนิดไกลไปนิดไกลไปนิดครับผม มาพี่ตั้ม ออกไปชาย กระชากกระชากชายกระชากนี่ปีกพ่อมดชัด เปิดมาให้กับเป็ดเฉยเลยครับผม เตะแตะไปตรงนี้ตีตัดไม่ได้เอาติด เคลียร์ไม่ดีตีได้อยู่ ตีล็อกตีล็อกโดยเซนแย่งไปแล้วเซนสับขาตัวเองสับขาหลอกตัวเองหมดเวลาครับผม
หมดเวลาการแข่งขันทีมเติ้งชนะทีมเซ็นไป หนึ่งต่อศูนย์ ครับ
Subscribe to my channel.